ครับสวัสดีครับวันนี้ เราจะ มา กดเงินดูนะครับในตู้ ATM ในการทำธุรกิจแซฟ888ด้วยโปรเจกต์147เปลี่ยนชีวิตนะครับ ซึ่งจะออกเดือนจะออก3ครั้งนะ วันนี้รอบแรกนะครับรอบแรก10วันแรกนะครับเงินเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามากดดูนะครับ กดดูแล้วก็ถามยอดดูว่าวันนี้เงินเข้ามาเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถามยอดมาแล้วครับ มาดูนะผมก็ตื่นเต้นนะครับ ปรากฏว่าเงินเข้ามา 21,358 บาท 91 สตางค์นะครับ1เดือนเนี่ยมันจะออก3ครั้งนะ วันนี้ก็ทำไงครับ ก็ถอนครับ นะ ถอนมา ถอนเท่าไหร่ดีนะ ก็เอาเหลือไว้บ้างครับ 30,000 บาทนะถอนไว้สัก 30,000 นะ วันนี้ถ้า ผู้ใดสนใจนะครับที่เข้ามาเลือกทำธุรกิจ นะ ด้วยโปรเจกต์147 3เดือนนะแสน เปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอนครับที่เรามีระบบนะคนที่ไม่เก่ง ก็สามารถทำได้นะครับนี่ครับ 30,000 บาทนะตกเฉลี่ยวันละ 3,000 บาท นะโปรเจกต์นี้ทำได้จริงถ้าสนใจก็ติดต่อ มา